สวัสดีค่ะ นี่คือการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธ ดิฉันสุรีพรสิริมหาสาคร อาจารย์ใหญ่โรงเรียนสอนภาษาพระพรค่ะ ในชีวิตประจำวัน คุณผู้ฟังคงเคยมีประสบการณ์กับการสนทนากับบุคคลต่างๆ ไม่ว่าคนในครอบครัว ในที่ทำงาน เพื่อนบ้าน หรือคนที่อยู่รอบตัวเรา ตลอดจนการฟังการให้สัมภาษณ์ของบุคคลต่างๆ ผ่านข่าวทีวี เป็นต้น ขณะที่เราฟังทำให้เรามีความคิดว่า ผู้พูดพูดแบบนี้มีเจตนาอะไร บางครั้งดูเหมือนพูดด้วยเจตนาดี แต่สุดท้ายเราก็พบว่าคำพูดของเขามีเจตนาร้ายอย่างไม่น่าเชื่อ วันนี้ดิฉันขออนุญาตนำพระคัมภีร์สั้นๆหนึ่งตอน มาแบ่งปันกับทุกท่านดังนี้ ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สิบห้า ถึง ยี่สิบสอง พระเยซูได้ใช้เวลาในการประกาศเรื่องแผ่นดินของพระเจ้ากับทุกคน ทรงช่วยเหลือคนที่มีปัญหาต่างๆด้วยความรัก ขณะนั้นพวกผู้นำศาสนาก็ปรึกษากัน หาทางที่จะทำให้พระเยซูติดกับดักด้วยคำพูด จึงให้คนของเขาถามพระเยซูว่า ท่านอาจารย์ เราทราบว่าท่านเป็นคนซื่อสัตย์ สั่งสอนทางของพระเจ้าด้วยความจริง โดยไม่ได้เอาใจใคร เพราะท่านไม่เห็นแก่หน้าใคร ดังนั้นช่วยบอกให้เราทราบว่า ท่านคิดอย่างไรกับจ่ายภาษีให้แก่ซีซ่า สมควรหรือไม่ พระเยซูทรงทราบเจตนาร้ายของพวกเขา จึงตรัสว่า คนหน้าซื่อใจคด พวกท่านมาทดลองเราทำไม จงเอาเงินที่จะเสียภาษีนั้นมาให้เราดู เขาจึงเอาเงินเหรียญหนึ่งมาให้พระเยซูดู พระองค์ตรัสถามว่า รูปและข้อความนี้เป็นของใคร พวกเขาทูลว่าของซีซ่า แล้วพระองค์ตรัสกับเขาว่า เพราะฉะนั้นของของซีซ่าจงถวายแด่ซีซ่า และของของพระเจ้าจงถวายแด่พระเจ้า เมื่อพวกเขาได้ฟังแล้ว พวกเขาก็ประหลาดใจ จึงเดินจากพระองค์ไป การเสียภาษีให้กับจักรพรรดิซีซ่า เป็นการท้าทายของพวกผู้นำศาสนา ที่จะหลอกล่อให้พระเยซูตกหลุมพราง เพื่อจะจัดการพระเยซูได้ แท้ที่จริงเราต้องจ่ายภาษีให้รัฐบาล เพราะ รัฐบาลจะนำเงินภาษีของเรามาทำประโยชน์ให้พวกเรา แม้ว่าในสมัยนั้น อิสราเอลเป็นเมืองขึ้นของโรม ก็ต้องจ่ายภาษีให้โรม ชาวยิวเล่นการเมืองสองด้าน ด้านหนึ่งคือเล่นการเมืองกับชาวโรม และอีกด้านหนึ่งเขาก็เล่นการเมืองกับชาวยิวด้วย การเมืองคือเรื่องของผลประโยชน์ พวกเขาจึงตั้งคำถามหลอกพระเยซู แต่พระเยซูก็เข้าใจเจตนาร้ายของพวกเขา พระองค์จึงตำหนิพวกเขาตรงๆ อย่าเป็นคนหน้าซื่อใจคด ในมัทธิวบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สองถึงสาม กล่าวว่า พระเยซู ตรัสว่า พวกธรรมาจารย์กับพวกฟาริสีนั่งบนที่นั่งของโมเสส เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งที่เขาทั้งหลายสั่งสอนพวกท่านนั้น จงถือและประพฤติตาม ยกเว้นการประพฤติของพวกเขา อย่าทำตามเลย เพราะพวกเขาไม่ได้ทำในสิ่งที่พวกเขาสอน พระเจ้าไม่ต้องการให้เราเป็นคนหน้าซื่อใจคด เพราะพระเจ้ายิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงอยู่เหนือมนุษย์ทั้งความคิดและการกระทำ ขอพระเจ้าเสริมกำลังทุกท่าน ให้ดำเนินชีวิตอย่างซื่อสัตย์ ทั้งต่อหน้าและลับหลังทุกคน แล้วกลับมาพบกันใหม่กับการเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์ใหญ่ Every Wednesday พบกันวันพุธ ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ